เอาละครับพี่น้องครับกลับมากันต่อนะฮะพอเมื่อครู่เอ่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราใช้ แมชชัวร์แมพ เสร็จปุ๊บอัพ เอ่ออัปโหลดใส่ Dropbox เนาะทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าเราจะใช้งานมันยังไง ตัวแรกที่ท่านจะต้องมีนะครับหนึ่งก็คือ Google Earth นะครับ ส่วนตัวที่สอง เอ่อเป็นแอป Drop เอ่อเป็นโปรแกรม Dropbox ซึ่งซึ่งตัวนี้เราสามารถดาวน์โหลดลงใน พี ซี ได้นะครับ ตัว Dropbox นะครับนี่นะฮะ Dropbox ไอคอนเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเมื่อเรา sync ด้วย Account Account เดียวกันเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงได้หลายอุปกรณ์ อย่างของผมใช้ทั้ง iPad iPhone แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากนั้นยังมีพวก Google Drive Google Drive แต่ว่าเออตัว Dropbox เนี่ยมันจะจะจะใช้ร่วมกับ แมชชัวร์แมพ ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกจะเปิด Google Earth ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด Google Earth ขึ้นมาก่อน Google Earth ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ โหลดเวอร์ชันธรรมดา นะครับ ไม่ต้องโหลดตัวโปรมาแค่ตัวธรรมดาในเมื่อเจ้านายเราไม่ ไม่เออทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไม่อยากให้ไม่ไม่เสียตังค์ก็ก็ก็ไม่ต้องเสีย นะครับ ก็เล่นแบบง่ายๆไปเออภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะเพราะใช้ทรัพยากรค่อนข้างสูง โอเคเราเปิด Google Earth มานะครับ อย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆมากมายก็ไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับ เอออยากแนะนำนะครับตรงแท็บแท็บ Layer นะครับ ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยจริงๆปิดให้หมดเลย ผมจะเหลือแค่ Place ก็คือบอกสถานที่แล้วก็ Road ก็คือถนนนะครับ จะเล่นเป็นเวอร์ชันภาษาไทยภาษาจีนก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ความสุขของท่าน ที่ท่านพอใจนะครับ อ่าของผม มันจะมีไฟล์งานเก่าๆของผมก็ไม่เป็นไร ตัวไหนยังไม่ใช้เราปิดไปก่อน นะครับ ปิดไปก่อน อ่า ทีนี้ เราต้อง sync ก่อน sign in ก่อน ตึ๊ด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 อ่า เชื่อมข้อมูล จากนั้นนะครับ เราก็เปิด Dropbox ด้วย เปิด Dropbox ด้วยนะครับ เปิด Dropbox ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เมื่อกี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการที่เราไปเก็บพิกัดใน แมชชัวร์แมพ เนี่ย ถ้าเราจะดูเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ต้องมีมีมีแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลด ภาพถ่ายทางอากาศ อ๋อ โอเค เปิดแล้ว Dropbox อยู่นี่แล้ว กำลังเชื่อมโยง โอเค ตอนนี้มันน่าจะกำลัง sync อยู่ อ่ากำลัง sync นะครับ โอเค รอแป๊บนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดในคอมมา คือพอเราเปิดมาเนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ใน พี ซี นะครับ เพื่อเพื่อที่จะ sync นะครับ เทพเกาะตัดอะไร มาแต่เชียงรายเลยวะเฮ้ย <laughs> โอเค นะครับ เราเปิด Dropbox ขึ้นมา ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ เป็นไฟล์โชว์ขึ้นมา แล้วก็เข้าเหมือนกันเลย เข้าไปที่แอปนะครับ แมชชัวร์แมพ นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ชื่อ Pongpiti Ruangsawat มาแล้ว นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปเลย ตึ้ง มันก็จะมารันให้ใน Google Earth นะครับ รันให้ใน Google Earth ซึ่ง หน้าตาคุ้นๆไหมฮะ หน้าตาคุ้นๆไหม หน้าตาคุ้นๆไหมจุดเดียวกับจุดเมื่อกี้เลยเนาะ โอเค ทีนี้พอพอมาอยู่ใน Google Earth แล้วเนี่ย มันจะอยู่ในตัว temporary place นะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเข้าไปก็จะโชว์ area ด้วย นะครับ คือถ้าเราลากลากลาก area ล้อมนะครับ ก็จะโชว์ area ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไอคอนบอก นะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการสร้าง เออเอาข้อมูลมาใช้นะครับมาเข้าญี่ปุ่นผมไม่ใช้ นะอยู่ที่ราศีสไลด์ นะครับ อยู่ที่ราศีสไลด์ อ่า โอเคไม่เป็นไร ผมไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ใน My Place เลยแล้วกัน ก็ทำไงนะครับ เลือกที่ My Place นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้น add แล้วก็โฟลเดอร์ พอโฟลเดอร์เสร็จมันก็จะ ให้เขียนชื่อโฟลเดอร์ไปนะครับสมมติที่ต่างเป็นเลิงนกทา เอาใหม่ เมืองศรีสะเกษแล้วกัน เมืองศรีสะเกษจากนั้นโอเค ปึ๊บโฟลเดอร์เมืองศรีสะเกษก็จะเกิดขึ้นนะครับ เวลาเราเออจะเอาตัวนี้เข้าไปเราทำยังไง นะครับ เราก็ลาก คลิกเมาส์ซ้ายลาก เลื่อนเห็นไหมฮะ มันจะมีตัวกรอบ แล้วก็วางให้มันครอบอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการใส่ ใส่ลงไปเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนไอคอนนะครับ เปลี่ยนไอคอนก็คลิกขวา property นะครับ property ไอคอนตรงนี้ก็ change ไป นะครับ ต้องการเปลี่ยนแบบไหนอะแบบเดิมที่เราเคยใช้นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ สมมติสีอะไรดี สีชมพูให้มันเป็นสีชมพู นะครับ สเกลก็ได้ เอ่อ opacity น่ารู้สึกจะเป็นความหนาความบางจากนั้นโอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่ง จุดก็กลายเป็นสีชมพูเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัว area เราไม่ได้ใช้ก็คลิกขวาแล้วก็ delete ไป นะครับ พอเราเลือกจากย้ายมันจาก temporary มาอยู่ข้างบนนั้นเนี่ย คือมันก็คือจะอยู่ในในตัว Google Earth ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราปิด มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เพราะมันจะอยู่ข้อมูลเราจะอยู่แล้ว เปิดมาใหม่ เปิดกลับมาใหม่นะครับ เปิดกลับมาใหม่ก็รอโหลดเหมือนเดิม แอบใส่อีกนิดนึง นะครับ อ่า ตัวนี้เห็นไหมฮะ ก็ข้อมูลก็ยังอยู่ นะครับ ตึง จุดเดิมไม่หนีไปไหนนะครับ ถ้ายาวถ้าเราอยากรู้นะครับ ก็คลิกขวาไปนะครับ แล้วก็ property ก็จะโชว์พิกัดนะฮะ เอ็น ดี latitude longitude นะครับ Style Color สามารถเปลี่ยนได้นะครับ View Altitude ก็ลองเล่นดู นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากเซฟ เราอยากเซฟ สมมติว่าในนี้ก็จะมีไฟล์ต่างๆมากมายแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลองเอาของใครของใครมาใส่ก็ได้ เออ อ่ะเอาผู้ใหญ่แสนเมืองแคนแล้วกัน เอามาใส่ ลากมาใส่ได้ไหม ลากมาใส่ใน Earth ก็ลากมาวางงี้ก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่ใน temporary place นะครับ มันก็จะโดดไปหากัน นะฮะ เอาผู้ใหญ่แสนเมืองแคน นะครับ โอเค ปิดไป บนกอง นะครับ ไอ้เมาส์ ถ้าอยากปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ อยากปรับเปลี่ยนมุมมอง ก็คลิกที่เมาส์กลาง เลื่อนขึ้นไปข้างบน ดึงลงมาข้าง วิวมันเปลี่ยนนะครับ วิวมันจะเปลี่ยน แล้วก็ถ้าเลื่อนไปสุดปุ๊บ มันก็จะอยู่ในมุมตั้งฉาก ในการเลื่อนแผนที่นะครับ คลิกเมาส์ซ้าย เห็นไหมตัวมือจะกลายเป็นรูปจับนะฮะ คลิกแล้วก็ดึง คลิกแล้วก็ดึง ดัน ดัน ปล่อย นะครับ แผนที่หมุนได้นะครับ ก็โดยการคลิกเมาส์กลาง เลื่อนขวา เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เลื่อนซ้าย นะครับ คลิกเมาส์กลางเลื่อนขึ้น เลื่อนลงจะเป็นการปรับองศาการมองนะครับ จาก top view ถ้าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็คือการบิดแผนที่ แต่จริงๆมันบิดได้หมดแหละ ก็แล้วแต่เราจะเลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไป ทิศ โอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนได้เช่นกัน นะครับ โอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนได้เช่นกัน เราจะเปลี่ยนทิศให้กลับมาทางเหนือเวลาเรางงนะฮะ ด้านขวามือเห็นตัว N ไหมคลิกไปที่ตัว N ปั๊บ กลับมาเป็นทิศเหนือนะครับ อ่ะ สมมุติตัวนี้ property ไป อ่า change icon นะครับ มันเป็นเหมือนกันเลย ให้มันเป็นสีชมพู ปั๊บ ปั๊บ โอเค โอเค เป็นสีชมพูแล้วนะครับ ก็เอาผู้ใหญ่แสนเมืองแคนเนี่ยมาอยู่ในเมืองศรีสะเกษซะ ปั๊บ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ area ไม่ได้ใช้ก็ลบออกไป นะครับ อ่า ทีนี้เพราะฉะนั้นในโฟลเดอร์ เอ่อ เมืองศรีสะเกษก็จะมีผู้ใหญ่แสนเมืองแคนกับ Pongpiti Ruangsawat นะครับ เวลาเซฟก็ drag ที่ตัวโฟลเดอร์หลัก ถ้าเราจะเอา Pongpiti Ruangsawat ออกมาอย่างเดียวก็เลือกที่ Pongpiti แล้วก็คลิกขวา เอาขอโทษไม่ใช่ เลือกแล้วให้มันไฮไลท์นะครับ แต่ผมต้องการทั้งโฟลเดอร์ ผมก็เลือกนะครับ แล้วก็ไปไฟล์ ไฟล์เสร็จแล้วทำไงครับ เซฟ เลือกที่ save my place save place as นะครับ save place as เดี๋ยวนะรอแป๊บ นะครับ มันก็จะให้เลือกเป็นไฟล์ เค เอ็ม แซด เค เอ็ม แอล เลือกเป็น เค เอ็ม แอล ก็ได้ เค เอ็ม แซด ก็ได้นะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไหนใช้งานคล่องกว่านะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ Desktop นะครับ เก็บไว้ที่ Desktop จากนั้นเซฟ ปึ้ง อ่ะ ผม delete ผม delete เลย ผมเซฟแล้วผมมั่นใจ delete นะครับ จากนั้นปิดปึ้ง ตึ้ง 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 อ่ะ Dropbox ไม่ได้ใช้แล้วปิดไป นะครับ ศรีสะเกษ เค เอ็ม แซด อยู่บนหน้าจอ นั้น ดับเบิลคลิกเข้าไป ตึ้ง มันก็จะเปิด Google Earth รอสักครู่ รอสักครู่ค่ะรอสักครู่อ่าค่อยๆเปิดขึ้นมา โอ้รู้สึกคลิปนี้จะใช้ทรัพยากรคอมเยอะน่าดูเลย ใช้หมดเลยนะ iPhone iPad คอมพิวเตอร์ ก็ขอให้มันพังแล้ววันเนี้ย ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่สักที อ่า เห็นไหมฮะ คือถ้าไฟล์นั้นเราไม่มีอยู่ในเครื่องนะครับ มันก็จะอยู่เราดับเบิลคลิกขึ้นมาจะอยู่ใน temporary temporary place นะครับ สมมติถ้าเราจะใช้ อ่า เลื่อนขึ้นไปก็ไปอยู่ใน my place ปึ้ง จบ มันก็อยู่ในคอมเราแล้ว นะครับ หรือเอามันมาอยู่ใน temporary มัน select ถ้าเราปิดปุ๊บเรายังไม่ได้เซฟ มันก็จะบอกให้เราเซฟหรือเปล่า ถ้าเราเซฟก็จะอยู่ใน my place นะครับ แต่ถ้าเราเลือก discard หรือว่าละทิ้ง มันก็จะไม่เก็บไว้ในเครื่องเรานะครับ ผม discard แล้วกัน อ่ะ โอเค แต่ไฟล์ยังอยู่เนาะ ก็ลองเล่นดูติดติดใจสงสัยตรงไหนก็ ถามกันแล้วกันนะครับ ยินดีให้คำแนะนำเสมอครับผม ก็ลองเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ